สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ที่นี่วิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่น หรือว่า p.tech นั่นเองค่ะ โอ้โห บรรยากาศอากาศร้อนๆแบบนี้ ถ้าได้เรียนห้องแอร์เย็นๆ กับการเรียนที่สนุกสนาน คงจะฟินน่าดูกันเลยใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เราจะนำความรู้มาฝาก จะเป็นอะไรไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับของที่อยู่ข้างหน้าเราเหล่านี้ เดี๋ยวให้อาจารย์ได้แนะนำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ชัชดาวันดีนะคะ หรือจะเรียกอาจารย์สั้นๆว่าอาจารย์เกตค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการประกอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ง่ายๆ แบบไม่ต้องง้อช่างค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันค่ะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีชื่อเรียกว่าอะไร และแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกว่าเคสค่ะ หรือกล่องอุปกรณ์ นักเรียนหลายๆ คนจะเข้าใจผิดชอบเรียกว่า CPU นะคะ แต่ศัพท์ทางคอมพิวเตอร์จะเรียกว่าเคส ต่อมานะคะ ตัวนี้ค่ะ เรียกว่า power supply power supply เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์จ่ายไฟเพื่อเข้าไปหล่อเลี้ยงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ ให้สามารถทำงานได้ อันนี้ค่ะเรียกว่า CPU นะคะ CPU ตัวนี้เป็นหน่วยประมวลผลกลาง ตัวเล็กๆแบบนี้แต่แจ๋วมากเลยนะคะ CPU เนี่ยมันจะมาเป็นแพ็คคู่ร่วมกันกับพัดลมค่ะ ตัวพัดลมจะคอยระบายความร้อนให้กับ CPU ไม่ให้ร้อนจนเกินไป แถวยาวๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าแรมค่ะ แรมตัวนี้เป็นหน่วยความจำสำรองนะคะ หน้าตาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เรียกว่าฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็นหน่วยความจำหลัก ไฟล์เพลง ไฟล์งาน ไฟล์รูปภาพ แล้วก็ไฟล์วิดีโอต่างๆ ที่นักเรียนเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ จะถูกเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกว่า CD-ROM CD-ROM เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้อ่านแผ่น CD แผ่น DVD นะคะแผงวงจรตัวนี้นะคะ เรียกว่าเมนบอร์ดค่ะ เมนบอร์ดเป็นอุปกรณ์ควบคุมคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อให้พวกแรม CPU อุปกรณ์ต่างๆ เสียบเข้าไปในเมนบอร์ดตัวนี้และใช้งานได้ เปรียบเสมือนบ้านของเราค่ะ ที่เราเข้าไปอยู่อาศัย ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันนะคะ แต่เราจะเริ่มจากตัวเมนบอร์ดก่อน ซึ่งตัวเมนบอร์ดเนี่ยเราจะนำ CPU นะคะ มาวางตรงที่ตัวเมนบอร์ด ให้นักเรียนสังเกตนะคะ มันจะมีเขี้ยวแล้วก็มีล็อกของมัน วางลงไปตรงที่ช่องใส่ CPU เลยค่ะ พอเราใส่ช่องตรงนี้แล้วนะคะ ก็ปิดฝาครอบค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการใส่ CPU หลังจากที่เราวาง CPU นะคะ ลงไปในช่องของเมนบอร์ดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำพัดลมนะคะ มาวางครอบ CPU อีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นการระบายความร้อน แต่ก่อนที่เราจะเอาพัดลมไปครอบนะคะ เราจะต้องทำการป้ายซิลิโคนลงก่อน การป้ายซิลิโคนนะคะฉีดซิลิโคนลงไปเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย นะคะ วิธีการแบบนี้จะทำให้มันระบายความร้อนได้ดีกว่านะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพัดลมตัวนี้วางทับลงไปเลยนะคะ วางให้ตรงล็อกนะคะ หลังจากที่เราวางตรงล็อกแล้ว เราใช้ไขควงนะคะ ขันน็อตให้แน่นเลย เพื่อป้องกันการขยับเขยื้อนนะคะ เมื่อขันน็อตแน่นแล้วนะคะ สายไฟตัวนี้จะต้องเสียบเข้าไปที่เมนบอร์ด เราดูตรงช่องมันเลยนะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปตรงๆแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำแรมวางลงไปในตัวเมนบอร์ด ตัวนี้นะคะ ช่องของแรมวางให้ตรงล็อกนะคะ เราก็วางลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ดันมันไปเบาๆ จนมีเสียงดังก๊อกนะคะ ถือว่าแน่นเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราต่ออุปกรณ์นะคะ เข้าไปในเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพักเมนบอร์ดตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้นำเอา power supply ตัวนี้เข้าไปในตัวเคสนะคะ เมื่อตรงล็อกแล้วนะคะ เราก็จะตั้งขึ้นเพื่อที่จะได้ขันน็อตให้แน่น เมื่อเราใส่ power supply เข้าไปแล้วนะคะ เราจะเอาเมนบอร์ดที่เราพักไว้เข้ามาใส่ในตัวเครื่องนะคะ วิธีการใส่เมนบอร์ดก็คือหันตัวสล็อตพวกนี้ออกไปนะคะ มันจะมีช่องของมันให้เราวางให้ตรงล็อกได้เลย ในเมนบอร์ดตัวนี้จะมีน็อตทั้งหมด 6 ตัว เราต้องขันให้ครบไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะนำฮาร์ดดิสก์นะคะ เข้าสู่ตัวเคสกันค่ะ ตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ ปกติแล้วมันจะต้องมีการขันน็อตให้แน่นด้วยนะคะ แต่ว่าตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มีฝาครอบสีฟ้า มันก็จะไม่มีการขยับเขยื้อน ดังนั้นเนี่ยเราก็ใส่ลงไปตรงๆ โดยที่ไม่ต้องขันน็อตเลย วางลงไปแบบนี้เป็นอันเรียบร้อยเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากที่เราใส่ฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมานำ CD-ROM เข้าสู่ตัวเคสกันค่ะ เราก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ระวังสายไฟต่างๆด้วยนะ เมื่อเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการขันน็อตให้แน่นนะคะ ป้องกันการขยับเขยื้อน ต่อมาเราจะมาใส่หน้ากากกันนะคะ หน้ากากของตัวเคสนะคะ ใส่ไว้เพื่อป้องกันฝุ่นละอองไม่ให้เข้าไปสู่เมนบอร์ดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้สวยงามด้วย กดเข้าไปให้แน่นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเสียบสายไฟต่างๆนะคะ จะมีสายที่มาจาก power supply แล้วก็สายที่มากับตัวเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูสายที่มาจาก power supply กันก่อน สายที่มาจาก power supply นะคะ มันอาจจะดูเยอะๆหน่อยงงๆหน่อยแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะมีขั้วของมันอยู่แล้ว ให้เราสังเกตง่ายๆ อย่างตัวนี้มีทั้งหมด 4 ขานะคะ มันก็จะอยู่รองรับสำหรับตัว 4 ช่องคือตัวนี้นะคะ เราก็เสียบเข้าไปตรงๆ แถวยาวๆตัวนี้นะคะ ก็หาอะไรที่มันเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปเลย ทีนี้นะคะ ตัวสีดำตัวนี้นะคะ เอาไว้เสียบตัว CD-ROM แล้วก็ตัว Hard Disk นะคะ Hard Disk จะมีอยู่ทั้งหมด 2 แถว เราให้เสียบตัวแถวยาวนะคะ ส่วน CD-ROM ก็เสียบลงไปเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นสายที่มาจากตัวเคสนะคะ สายที่มาจากตัวเคสจะมีสัญลักษณ์ของมันนะคะ อย่าพยายามที่จะบังคับหรือฝืนใจมัน ถ้ามันเสียบไม่เข้า โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการเสียบสายซานต้าค่ะ สายซานต้านะคะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะมีทั้งหมด 2 สายนะคะ ก็คือสายที่เสียบสำหรับตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ แล้วก็สายที่เสียบสำหรับตัว CD-ROM นะคะ ง่ายๆค่ะ เราก็จะเสียบสายฮาร์ดดิสก์กันก่อนนะคะ ก็คือเสียบเข้าไปเลย มันจะมีสล็อตที่มันตรงกัน นักเรียนสังเกตง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย เราก็หาตัวช่องที่เมนบอร์ดนะคะ แล้วก็เสียบลงไป ตัว CD-ROM ก็เหมือนกันนะคะ เสียบเข้าไปที่ CD-ROM อีกฝั่งหนึ่งก็คือเสียบลงไปที่ตัวเมนบอร์ด เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการ test นะคะ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหม วิธีการสังเกตนะคะ ก็คือพัดลมตัวนี้มันจะหมุนนะคะเอาละเราลองเปิดเครื่องดูค่ะ โอเคค่ะ พัดลมหมุนนะคะ เป็นอันว่าใช้งานได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะต้องทำการปิดฝาครอบนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองไม่ให้เข้าไปที่ตัวเมนบอร์ดนะคะ กดลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการประกอบคอมพิวเตอร์ใช้เองง่ายไปเลยใช่ไหมล่ะ และก่อนที่เราจะนำคอมพิวเตอร์ไปใช้งาน อย่าลืมลง Windows และลงโปรแกรมด้วยนะคะ ถึงจะพร้อมใช้งานได้ ค่ะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการประกอบคอมพิวเตอร์ใช้เองง่ายๆสไตล์ p.tech จะบอกว่าสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่ p.tech เรามีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่เรียน จะบอกว่าปีนี้พิเศษไปเลย ระดับปวชนะคะ ให้ทุนโควต้าเรียนฟรียาวๆไปเลย 3 ปีละเว้นค่าเทอม ในระดับปวสนะคะ มีสถานประกอบการรองรับมากมาย และมีโครงการให้ทุนเรียนฟรีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทัก inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่น p.tech ค่ะ หรือติดต่อสอบถามตามที่อยู่ ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ